สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่น้องพี่น้องบ่ว่าสิเป็นโครงสร้าง หรือว่าความยิ่งใหญ่อลังการ ทายางโยกใหญ่เพิ่นนี่ปานสร้างเนาะพี่เจี๊ยบ เจ้านี่เพิ่นซื้อว่าจังไดครับผม
ช้างอุบลค่ะ
เจ้าช้างอุบล
ค่ะ
เป็นลูกของ
พ่อเก้าเจริญค่ะ
เก้าเจริญนะครับ
ค่ะ
ผมทั้งบิ๊กไอเสียสมบัตินะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ เจ้าของคนที่เพิ่นเอาเจ้าช้างอุบลไปเลี้ยงตอนแรกๆนะครับ
ค่ะ
ผมผสมในคอกไว้หลายแม่เลย
ค่ะ
บาทที่นี่นะครับ ผมตอนนี้ก็คือมีทายาท
ค่ะ
นะครับ ผมพี่น้องครับออกมาแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเจประทับใจบ่ครับผม
ประทับใจค่ะ
อลังการแห้ง นะครับ พี่น้องครับตัวนั้นคุ้ยหน่อยตัวนี้เพิ่นได้จักมือแหละครับ
อลังการค่ะ
ผมที่เพิ่นทายลงในคลิปนี่ครับ
เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่น้องครับ ขออนุญาตนะครับ ผมพี่เจี๊ยบได้แนะนำตัวอีกจักรอบให้พี่น้องเขาได้หูจักนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบเด้อค่ะ
ครับผมพิกัดเราก็คือโชคบัณฑิตฟาร์มเนาะพี่เจี๊ยบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมคืออำเภอเดชอุดมพี่น้อง
ค่ะ
บ้านนี่เขาเอิ้นบ้านหยังพี่เจี๊ยบ
ค่ะท่องหลางค่ะ
บ้านท่องหลาง บ้านท่องหลางนี่มันขึ้นตำบล
สมสะอาดค่ะ
สมสะอาด
ค่ะ
นะครับ ผมอำเภอเดชอุดม
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
นะครับ พี่น้องครับ บาทที่นี่นะครับ ผมช่องทางการติดต่อ หรือว่าติดตามโชคบัณฑิตเฮ้าเฮามีเพจ Facebook
ค่ะโชคบัณฑิตฟาร์ม
แล้วก็มี อ่า Facebook ของเจก็คือ
เจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบนะครับผมพี่น้องครับจักสีเบิงข้วยจักสีเบิงเฮือนบาน
ค่ะ
<laughs> พี่เจี๊ยบพี่น้องครับ นี่แหละครับ ผมซึ่งเป็นพ่อพันธุ์นะครับ พี่น้องครับที่มาแรงอีกหนึ่งตัวนะครับ พี่น้องบ่ว่าสิเป็นโครงสร้าง หรือว่าความยิ่งใหญ่อลังการ ทายางโยกใหญ่เพิ่นนี่ปานสร้างเนาะพี่เจี๊ยบ เจ้านี่เพิ่นซื้อว่าจังไดครับผม
ช้างอุบลค่ะ
เจ้าช้างอุบล
ค่ะ
เป็นลูกของ
พ่อเก้าเจริญค่ะ
เก้าเจริญนะครับ
ค่ะ
ผมทั้งบิ๊กไอเสียสมบัตินะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ แล้วแม่เขาล่ะครับ ผม
เป็นสายอุทัยค่ะ
โอ้ยแม่นี่คือสิใหญ่แห้งเนาะเจแม่เพิ่นแม่
สูง
แม่มันสูงหลาย
สูงร้อยหกสิบค่ะ
หลายปานใดเจ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเนี่ยอ่อนซ่อนน้ำคู่วุดบอ เจครับ
ค่ะ
ตัวนี้เจได้มีน้ำเชื่อแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรเท่าไหร่ยังครับ
มีแล้วค่ะ
โดดละ
รถละสามร้อยค่ะ
โดดละสามร้อยนะครับผมพี่น้องครับ
ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่ครับเจ
ชุดละสามพันค่ะ
ชุดละสามพันคือกันนะครับ พี่น้องครับแล้วเขามีการเปิดผสมจริงบ่เจ
มีค่ะ
ในราคา
สองพันห้า
อูเจบอกอีหลีบ่
ค่ะ
ปาด อย่าว่าอันผสมจนอันนั้น
จนติด
รับประกันจนติด
ค่ะ รับประกันจนติดค่ะ
เสื่องจักเถื่อกะสร้างให้แต่พี่น้องเขาดูแก่มากเนาะ
ค่ะ
อู้พี่น้อง ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วเจ
สองปีสิบเอ็ดเดือนค่ะ
สองปีกับสิบเอ็ดเดือน
ค่ะ
ด้วยความสูง
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ป๊าดพี่น้องอีพออีเมียคอย เห็นคุ้ยกับว่าเห็นมาหลายโตแล้วล่ะพี่น้องครับ เห็นความยิ่งใหญ่อลังการก็เห็นมาหลายแล้วนะครับพี่น้องครับ บาดมาเบิงนะครับผมเจ้าช้างอุบลนี่ก็เป็นควายที่อลังการอีหลีแข้งขานี่ว่าแม่นสร้างเนาะ
ค่ะ
ย่ามย่างนี่ยุบยุบยุบเวลาขึ้นตัวแม่นี่เพิ่นผสมหลายๆโตแล้วบอกครับผม
ได้ อยู่บ้านเฮาประมาณยี่สิบกว่าเมตรละค่ะ
ยี่สิบกว่าแม่ควายตัวนี้นี่เขาได้มาจากไสครับผมเจ
ค่ะ มาจากอุดรค่ะ จากภูกองเป็กค่ะ
โอ้ได้มาจากท่านผู้กองว่าแล้วจับควายวิตาคักคักปังปัง
เมียนค่ะ
ท่านผู้กองเปกนะครับผมชาลีฉายฟาร์มทางจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
นะครับพี่น้องครับอุ้ย ที่สำคัญนะครับผมเจบอกว่า เจ้าของคนที่เพิ่นเอาเจ้าช้างอุบลไปเลี้ยงตอนแรกๆนะครับผมผสมในคอกไว้หลายแม่เลย
ค่ะ ค่ะ
บาทที่นี่นะครับผมตอนนี้ก็คือมีทายาท
ค่ะ
นะครับผมพี่น้องครับออกมาแล้ว
ค่ะ
ถือว่าเจประทับใจบ่ครับผม
ประทับใจค่ะ
อลังการแห้ง นะครับพี่น้องครับตัวนั้นคุ้ยหน่อยตัวนี้เพิ่นได้จักมือแหละครับผมที่เพิ่นทายลงในคลิปนี่ครับ
อลังการค่ะ สามหมื่นแล้วค่ะ
ได้สามมือ
ค่ะ
ทายส่งมาให้เจเบิง
ตอนแรกคนส่งมาให้เบิง สองชั่วโมงแรกที่คลอด
โอ้แรกคอดสองชั่วโมงแรกส่งมาให้เจเลย
ค่ะ
นะครับผมจากมือนั้นมาฮอดมือนี่ที่เจเขาทายถ้ำนะครับผมเจ้าช้างอุบลนี่ก็คือได้สามมือนี่
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยพี่น้องครับนี่แหละครับผมการที่จะว่าพอพันธุ์ส่งลูกเก่งบ่เก่งใหญ่บ่ใหญ่งามบ่งานเขาต้องเบิ่งการถ่ายทอดพันธุกรรมเนาะเจเนาะนะครับผมแต่ว่าเจ้าช้างอุบลก็ถือว่าถ่ายทอดพันธุกรรมได้อลังการอีหลี
ใช่ค่ะ ค่ะ
แข้งขาใหญ่แล้วที่สำคัญนะครับผมลักษณะการยืนพยืนจงกงคือพอเลยเนาะ
ค่ะ
อืม บานี้แข้งขานะครับผมกับบ่เป็นคือพอ
แม่นค่ะ
ใหญ่งามกว่าอีก อ่อนซ่อนเจครับเอาทั้งหนาไม่พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยคักๆอีกจักเบิ่งเนี่ย อุ้ยพี่น้องเบิ่งทีละพุ่นย่ามทกขาตะละเถื่อโอเคครับเจจับยกกับพี่น้องเขาเบิ่ง ป๊าดขาแม่ พี่น้อง แม่นคุ้ยคือแม่นสร้าง ตาย งามหลาย อ่ะพี่น้องครับถือว่าคุ้ยนะครับผมอีกตัวหนึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับฝากพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี คู่วุฒิคนเมืองศรีแล้วกับพี่น้องเฮาที่หักคุ้ยพัฒนาควายงามเหมือนกันนะครับผมฝากติดตามโชคบัณฑิตฟาร์มแล้วกับสุดยอดพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับพี่น้องใส่อ่อมเอิบอ่องใจพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็คือเจ้าช้างอุบลนะครับพี่น้องครับมีน้ำเสื้อแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกรในโดสละสาม
ค่ะ ค่ะ สามร้อยค่ะ
ร้อยบาท
ค่ะ
นะครับผมก็คือ ชุดละห้าพัน
สามพัน
สามพันบ่คือราคาให้บ่ได้บ่เจ
เดี๋ยวเกษตรกรเขาเพิ่นสิตกใจว่าตกลงราคาใดกันแท้
แมนบอกอ่ะนะครับพี่น้องสามพันกับสามพันโคตรอุตส่าห์หยอดให้เราว่าหาพันเราก็บ่เอาพี่น้องครับเราจะเอาสามพันนะครับผมก็คือสิบสองหลอด
ค่ะ
มาฮอดมองฮอดบอลเทิงแจกเทิงแถม
แม่นค่ะ
อ่ะนะครับผมผสมจริงเท่ากับคือในราคา สองพัน
ห้า
ห้าร้อย บาท
ค่ะ
ประกันให้จนตีนซิบเทือผลก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
คันดูแกมา
แม่นค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมขอบพระคุณเจหลายๆครับผมเจครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคเจ